Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับโอเคครับวันนี้กลับมาแล้วนะทุกคนหลังจากที่โดนสตาร์ไปเนี่ยผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่านะครับผมแล้วก็บอกทุกส่วนนะครับผมในส่วนของการตั้งค่า game plan ก่อนนะครับผมอันนี้ขอเป็น EP 1ละกันนะครับสำหรับการสอนตั้งค่าภาค 2026 นะครับสำหรับ eFootball ของเราเนาะโอเควันนี้เป็นการสอนจัดทีมนะครับผมส่วนต่อไป EP 2 ก็จะเป็นการตั้งค่าแล้วก็พาเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูเรื่องของการจัดแผนจัดตัวกันก่อนนะกันนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าในส่วนของโค้ดอะไรต่างๆนะครับโอเค มาเดี๋ยวเข้ามาที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ชิน่าเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเท่าไหร่นะผมก็เล่นไปประมาณนี้นะครับอยู่ที่ดิวิชั่น2นะตอนนี้นะครับก็ re-rank อีกทีก็คือวันที่ 11 นะครับผมโอเคเดือนหน้านะทุกคนโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าก่อนนะครับเดี๋ยวอันดับแรกมองไปที่โค้ชก่อนนะครับเพื่อนๆใช้โค้ชคนไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คอมเมนต์นี้นะครับ โดยส่วนตัวนะตอนนี้ชิน่าเนี่ยใช้ในส่วนของโค้ชที่เป็น long ball counter นะครับผมก็คือมาติเนส2 boost นั่นเองนะครับโค้ชตัวนี้ยังสามารถซื้อได้นะผมในราคา 500 ณตอนนี้นะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับผมคนที่เล่นแบบ quick counter มาก่อนก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับสำหรับ long ball counter ข้อดีของโค้ชประเภทนี้ก็คือ หลังเขาจะไม่ค่อยลอยนะครับผมแล้วก็เราค่อยๆบุกขึ้นไปใจเย็นๆนะครับแต่ว่าสวนได้นะครับ ถ้าเป็นโค้ชสไตล์นี้ก็จะเป็นแบบหลังแน่นแล้วก็รอเวลาบุกแล้วก็ทำการสวนนะครับส่วน quick counter หลังจะลอยแต่ว่าบุกได้แบบ ไวๆนะครับผมบุกได้ทันใจนะครับผมสำหรับ quick counter ส่วน position game เนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนบอลไปเรื่อยๆนะมีตัว support กันไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับผมสำหรับ position game ตัวนั้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบเหมาะสำหรับคนที่ชอบต่อบอลใจเย็นอะไรแบบนี้นะครับก็เลือกสไตล์ให้เหมาะกับตัวเองนะครับส่วน out wide ก็จะเป็นประเภทที่ออกบอลริมเส้นนะครับด้านข้างเล่นปีกเล่นวิงแบ็กต่ำซ้ายขวาอะไรแบบนี้นะครับส่วน long ball ก็เป็นบอลยาวนะครับผมสวนกลับด้วยบอลยาวอย่างเดียวเลยนะครับก็เลือกสไตล์ให้เหมาะละกันนะครับโดยส่วนตัวชิน่าเนี่ยถนัดสไตล์ quick counter แล้วก็ long ball counter นะครับ คลิปนี้ก็เลือกในส่วนของมาติเนสมาเป็นโค้ชละกันนะครับ เดี๋ยวดูไปที่ individual เลยละกันนะครับอย่างแรก เพราะว่าส่วน play style เนี่ยเพื่อนๆน่าจะถนัดอยู่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยชอบแบบไหนนะครับผม โอเคเลือกไปที่ individual นะครับการตั้งค่า individual นะครับผมจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับโดยส่วนตัวของชิน่าเองนะครับผมก็จะมีในส่วนของใช้กองหลังนะครับเป็นตัวตั้งรับ2ตัวก็คือ หลัง CB นะครับผมCenter Back 2 ตัวนะครับผมก็ตั้ง Defensive ไว้ก็คือการเล่นตั้งรับนั่นเองนะครับผม แบบนี้นะครับ การเล่นแบบนี้หลังของเราจะไม่ลอยแล้วก็ยืนคุมโซนนะครับผม หรือใครจะตั้ง Anchor ก็ได้นะครับผมAnchoring ก็ได้นะครับAnchoring แบบนี้ก็ได้นะครับตัวนี้แต่แนะนำว่าตั้ง Defense ไว้ดีกว่านะครับDefense เนี่ยมันจะคุมกองหลังดีกว่านะครับผมในมุมมองนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับผมจะตั้งตามกันก็ได้นะครับไม่ผิดโอเคส่วนต่อมานะครับผมสำหรับcounter target นะครับอันนี้ก็จะตั้งกองหน้าเราไม่ต้องลงมาเล่นเกมรับนะครับห้อยไว้เลยห้อยไว้กับกองหลังคู่แข่งนะครับผมแล้วก็ ส่วนโมดิตเนี่ยก็ตั้ง deep line เป็นกลางที่แบบลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย บางคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมไม่ตั้งในส่วนของมาเกเลเล่ที่เล่นกลางรับมาเกเลเล่เนี่ยไว้คอยตัดแดนกลางนะครับไม่ต้องลงมารับต่ำจนเกินไปเพราะว่าถ้าสมดุลตรงแดนกลางตรงนั้นมันหายไปมันอาจจะไม่มีตัวตัดเกมเวลาคู่แข่งเราจะเขาจะสวนเรานะครับอันนี้ก็จะใช้ในส่วนของโมดิลงมาเล่นเกมรับแล้วก็เติมเกมรุกด้วยเพราะว่าเป็นสไตล์ orchestrator ก็จะไม่ได้เติมสูงมากลงมาช่วยเล่นเกมรับก็จะเป็นหลัง5นะครับเวลารับจริงๆเนาะนะครับเวลาบุกก็จะขึ้นไปด้วยนะครับเดอะบอยเนี่ยปล่อยฟรีเลยนะครับ แล้วก็แผนนะครับผมส่วนของแผนอันนี้เพื่อนๆใช้แผนไหนอยู่นะครับ ภาคใหม่นี้ 2026 ถามว่า ยังใช้ได้อยู่ไหมกับภาพเหมือนภาคก่อนๆหน้า 2025 มันก็ยังใช้ได้นะครับแผนเดิมแต่ว่ารูปแบบการเล่น gameplay มันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับก็คือเกมมันจะไวขึ้นนะครับผมไวในที่นี้ก็คือแบบแทงให้กองหน้ากองหน้าต้องมี speed ความเร็วกองกลางด้วยนะครับผมมันจะไปกับบอลได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็หลุดง่ายมากยิ่งขึ้นอีกนะครับผมในส่วนของกองหลังก็เหมือนกันนะทุกคน จะคุมกองหลังยากกว่าภาคที่แล้วนะครับผมในมุมมองนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างหลุดต่างฝ่ายต่างแลกกันแบบยับเลยนะภาคนี้นะครับผมแล้วก็ต้องคุมกองหน้ากองหลังให้ดีนะครับผมเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของการอัพ โมเครื่องใหม่ของตัวนักเตะด้วยนะครับผมที่น่าก็อัพนักเตะใหม่เหมือนกันนะสำหรับภาคนี้นะครับไม่ได้แบบอัพแบบสายเดิมเท่าไหร่นะผมก็มีการอัพ speed เพิ่มเติมขึ้นมาในแต่ละตำแหน่งเดี๋ยวจะพูดไปถึงละกันนะตรงนั้นโอเค ทีนี้นะครับ มาดูที่ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในส่วนของกัปตันทีมเนี่ยผมเราเลือกนักเตะที่มี2 skill ก็คือกัปตันซี่แล้วก็Fighting Spirit นะครับอย่างอันนี้จะเป็นฟิลิปลามนะครับเลือกใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับในทีมที่มี2 skill นี้นะครับมาเป็นกัปตันทีมจะช่วยลดเรื่องของความเหนื่อยล้าของตัวนักเตะในทีมของเรานะครับเวลาที่แบบเราโดนคู่แข่งยิงขึ้นนำแล้วอะไรแบบนี้ก็ยังจะสามารถที่จะฮึดต่อสู้ได้นะครับผมก็จะเหนื่อยช้านั่นเองนะครับอันนี้ตัวเกมเขาเขียนบอกไว้ก็น่าจะมีผลในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนะครับก็ตั้งไว้เลยละกันนะครับโอเคอันนี้ฟรีคิกระยะไกลนะครับ เลือกเอาละกันใครที่แบบยิงดีๆเนี่ยอย่างพวกเมสซี่นะครับ ฟรีคิกระยะใกล้นะครับผมก็เลือกเอาเดบรอยหรือเมสซี่ทั้งหมดก็ได้ <laughs> แล้วแต่เราเลยนะโอเค อันนี้ เปิดมุมนะครับซ้ายขวาเนาะอันนี้เลือกเป็นเดอะบรอยไว้นี่ครับผม แล้วก็อันนี้ฟิลิปลามนะครับ ก็เลือกตัวที่เปิดแม่นๆถ้าใครเป็นสายเปิดนะครับผม ส่วนใครถ้าไม่ได้เป็นสายเปิดก็เลือกธรรมดาก็ได้นะครับเล่นสั้นแบบนี้ก็เลือกโมดิเดอะบอยก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการยิงจุดโทษนะครับผม อันนี้ก็เลือกเมสซี่เลยในกันนะครับส่วน3ตัวนี้นะครับผมอันนี้จะเลือกก็ได้หรือไม่เลือกก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะชอบไม่ชอบนะครับอันนี้ก็คือการเรียกใช้กองหลังขึ้นมาโหม่งทำประตูนะครับ อันที่1อันที่2นะครับแล้วก็อันที่3ก็จะปักหลักเลยนะครับเสาแรกเสา2นะครับแบบนี้ ส่วนตรงนี้ชื่อไม่ตั้งแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นสายใช้กองหลังขึ้นมาโหม่งอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเนาะโอเคไปกันต่อนะครับผมสำหรับ Automatic Match Support ครับทีนี้ ตรงนี้ถามว่าเปิดไหมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดนะครับผมไม่ต้องเปิดเลย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเปิดนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะครับเปลี่ยนช้าเปลี่ยนเร็วปานกลางเร็วอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเราเลือกเปลี่ยนตามจังหวะที่เหมาะสมแล้วกันนะครับเราดูในเกมในแมตช์ว่าตัวไหนเหนื่อยไม่เหนื่อยนะครับผมเราค่อยเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าบางทีเราอยากที่จะเก็บนักเตะคนนี้ไว้เล่นต่อมันยังเล่นดีอยู่นะครับแต่ถ้าเราไปตั้งตัวนี้ให้มันเปลี่ยนอัตโนมัติมันเปลี่ยนออกไปแล้วก็คือ มันจบไปเลยนะ <laughs> นะครับผมเราจะใช้นักเตะ คนนั้นในแมตช์นี้ไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้ก็คือเปลี่ยนออกก็จบนั่นแหละเนาะนะครับแนะนำว่าปิด off ไว้นี่ครับผมไม่ต้องให้มันเปลี่ยนให้หรอกนะครับเราเปลี่ยนเอง Offside Trap เปิดไหม Offside Trap เช็คล้ำหน้า ไม่ต้องเปิดนะครับผมเช็คล้ำหน้าเนี่ยถ้าเราเปิดเนี่ยหลังเรายิ่งจะลอยนะครับผมมันจะดันสูงมากๆแล้วก็เช็คลายล้ำหน้าถามว่าถ้ามันเช็คแบบเหมือนบาร์เซโลนาในชีวิตจริงไหมมันก็ไม่ได้แบบ ฉลาดขนาดนั้นเนาะ AI นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้หลังลอยแนะนำว่าปิดดีกว่านะครับผม โอเคแล้วก็ attack level นะครับผมตรงนี้Attack defense level ตรงนี้เนี่ย ก็คือบุกอัตโนมัติฝั่งขวานะครับผมที่เป็น2ขีดหรือว่ากดรับ2ขีดนะครับผมบุก2ขีดไอ้พวกนั้นนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องเปิดนะทุกคนบุกเอาตามที่เรา อยากจะบุกดีกว่านะครับอยากจะรับเราก็กดเอาในมุมฝั่งขวาเนาะนะครับผมไม่ต้องให้มันเปิดให้นะครับบางทีมันไม่ถูกใจเนาะตรงนี้นะครับหรือใครจะเปิดก็ไม่ผิดนะตรงนี้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับแต่ถ้าที่แนะนำก็ปิดไว้นะครับบุกตามที่เราต้องบุกนะครับหรือรับตามที่เราต้องรับตามจังหวะเอานะครับผมตรงนี้โอเค มีตั้งค่าตรงไหนอีกอันนี้เสื้อนะครับอันนี้เบอร์เสื้อนะครับผมก็เลือกเอาละกันอยากให้ใครใส่เบอร์ไหนนะครับส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว game plan นะครับ โอเค ส่วนของโค้ช แผนนะครับทีนี้มาพูดถึงแผนเพื่อนๆเล่นแผนไหนอยู่นะครับตอนนี้แผน meta ยังใช้ได้อยู่ไหม4 2 2 2 2 อะไรแบบนี้ยังใช้ได้ไหมก็น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับแต่มันก็ อาจจะไม่ได้แน่นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมขนาดแผน 4 3 1 2 นะครับผมชิแนลก็ยังต้องปรับนะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะใช้โรชิกี้เป็นกลางรุกนะครับแต่พอปรับมาภาคนี้ต้องมาใช้เอโต้นะครับเป็นกลางรุกเพราะว่า กองกลางต้องมี speed ความเร็วนะครับผมเวลาแทงหลุดแทงหลุดอะไรแบบนี้นี่ผมคือต้องดันแบบไอ้พวกเร็วๆขึ้นมาเล่นนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลุดง่ายกองหลังฝั่งคู่แข่งฝั่งเราก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องหากองหลังที่มีความเร็วนะครับผม กองกลางก็ต้องอัพใหม่นะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องไส้ในของตัวนักเตะละกันนะครับคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้แบบ ลงเล่นให้ดูนะทุกคนแต่ว่าเป็นการแนะนำการอัพนักเตะแล้วก็การตั้งค่าในส่วนของ game plan ให้เพื่อนๆเอาไปปรับตามนะครับผมบอกเลยว่าตั้งแบบนี้เดี๋ยวมันจะโหดแน่นอนนะครับผมขอแค่เรารู้ว่าต้องปรับอะไรยังไงเนาะนะครับภาคใหม่ภาคนี้ก็ เอาจริงๆก็ ปรับค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ลายกองหน้านะครับกองหน้าถ้าเราเล่นสาย speed อยู่แล้วไม่ต้องปรับเยอะก็ได้นะครับสมมุติว่ารุมเบียนิเก้นะครับผมอันนี้ก็เลี้ยงบอลเอาประมาณนี้นะครับผมจบสกอร์นะครับปั่นโค้ง สำคัญเลย speed นะครับ95 ขึ้นเนี่ยยิ่งดีนะครับสำหรับ speed ต้น speed ระยะยาวนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 96 95 นะครับผม Kicking Power ก็จำเป็นต้องมีนะครับ88 นะอันนี้ แต่ว่า stamina น้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับลูเวนนิเก้กองหน้าก็จะอัพสาย speed นะครับอย่างเมสซี่ร่างนี้ไม่ใช่แบบเป็นตัวที่ต้องมี speed นะครับแต่ว่าชินาก็จะอัพให้มันติด speed นิดนึงนะครับผม เลี้ยงบอลประมาณนี้นะครับเนี่ย จบสกอร์ 98 นะครับลูกโค้ง 99 อันนี้ เท่าเดิมเลยนะครับ speed 85 สิ่งที่เราต้องมาเน้นก็คือ speed ต้นนะครับผมเนี่ยนะครับ 94 ก็คือออกตัวได้เร็วมากยิ่งเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งออกตัวได้เร็วมากมากเท่าไหร่ก็คือเราจะถึงบอลเร็วมากเท่านั้นนะครับผม ไอ้พวกค่าพลังที่มันสัมพันธ์กันเนี่ย attacking awareness นะครับ 90 นะครับ speed ต้น 94 แบบนี้นะครับผมแล้วก็ speed ระยะยาว 8 85 ก็ตามไม่ทันแล้วนะครับผมถ้าเราถึงบอลก่อนนะครับเมสซี่ก็จะมีความเร็วนะครับอันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆเราเล่นหน้า 3 นะทุกคน ถ้าเล่นหน้า 2 หน้าคู่เนี่ยตอนนี้ ขึ้นเกมค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับอันนี้ใส่ในส่วนของกองหน้าที่ เพิ่มตำแหน่งเอามาเล่นในAMF นะครับผมสำหรับซามูเอลเอโต้นะครับผม เอโต้ก็อัพสายเดิมก็ได้นะครับผมเป็นจบสกอร์ประมาณนี้ 99 นะครับลูกโค้ง9 89 นะครับผม speed ประมาณนี้ 98 แล้วก็ 101 นะครับผม Kicking Power 88 นะครับเรียกได้ว่าคมๆแล้วก็เร็วนะครับ แนะนำว่า 3 ตัวบนเนี่ย ให้มี speed ความเร็วเลยไม่ว่าใครจะเล่นหน้า 3 หรือว่า เล่นปีกก็ตามนะครับผมปีกก็ต้องมีความเร็วฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับถ้าใครเล่นแบบปีกเนาะนะครับแต่โดยส่วนตัวสามารถเนี่ยปรับตรงนี้ขึ้นมาเล่น SS ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นหน้าทั้งหมดเลยชินาก็เลยแบบเอาลงมาประมาณนี้ให้มันเชื่อมกันนิดนึงนี่ผม ให้มาเล่น MF เชื่อมกับพวกตรงนี้ได้ด้วยนี่ผมก็คือค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วก็เติมเกมนะครับ มาดูลายแดนกลางครับทีนี้ ไล่แดนกลาง เดบรอย เดบรอยก็จะไม่ได้แบบเน้นจ่ายบอลเลยนะครับผมจ่ายบอลก็จะประมาณนี้ไม่ต้องถึง 90 ก็ได้ครับแค่แบบจ่ายบอลยาวบอลยาวเนี่ยที่เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นจ่ายบอลสั้นแล้วก็แทงเอาเลียดๆนะครับผมก็จะใช้ประมาณนี้เน้นก็จะมาเน้นจบสกอร์นะครับผมเนี่ยประมาณ 85 นะครับ ลูกโค้ง 95 นะครับ สำคัญเลยก็คือ speed อันนี้ 90 ทั้ง 2 ค่าเลยกองกลางจะเป็นต้องเร็วนะนี่ครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยกองกลางก็หลุดขึ้นไปยิงได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มี speed ความเร็วเนี่ย ไปได้แค่นิดหน่อยนะครับผมคู่แข่งก็ตามมากบทันแต่ว่าถ้าไปแบบหลุดเลยก็คือมันจะเข้าไปยิงได้เลยนะสำหรับลายแดนกลางณภาคนี้นะครับไม่เหมือนภาคก่อนนะภาคก่อนเนี่ยก็คือหลุดยากมากๆนะครับสำหรับลายแดนกลางเนาะนะครับผมภาคนี้ก็ปรับตรงนี้มาช่วยแล้วกันนะทุกคนเนี่ย นะครับก็มาเน้นยิงแรงนะครับผมแล้วก็ stamina balance ร่างกายนะครับสองข้างเช่นกัน โมดิตนะครับ ปึ๊บเหมือนกันนะครับจ่ายบอลประมาณหนึ่ง มาเน้นจบสกอร์ลูกโค้งนะครับแล้วก็เน้น speed นี่ครับ85 88นะครับ Kicking Power 91นะครับผมแล้วก็ balance 94 Stamina 90 นั่นเองนะครับ กลางรับล่ะกลางรับก็จะเน้น speed เช่นกันนะครับปึ๊บ Destroyer จ่ายบอลเอาประมาณนี้พอนะครับผมมาเน้นเกมรับนะครับ90 บวกๆนะ ครับ speed นี่นะครับผม98นะครับไม่ใช่89แล้วก็85นะครับ Kicking Power อาจจะน้อยไปนิดนึง Jumping Physical Contact Balance แล้วก็ Stamina ประมาณนี้นะครับ98 101นะครับผมก็เน้นให้แข็งแข็งไว้แล้วกันนะครับผมส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างแนะนำว่าให้หาตัวที่มี speed ความเร็วนะครับอันนี้อย่างฟิลิปลามก็เติมได้นะครับผมแล้วก็เล่นเกมรับได้ด้วยนะครับผม นี่ครับจ่ายบอล90 91นะครับ ลูก curve นะครับ เกมรับประมาณนี้นะครับไม่ต้องเน้นเยอะก็ได้เกมรับมาเน้น speed นะครับเนี่ย95แล้วก็ 99นะครับ Kicking Power ประมาณนี้ นี่ Stamina แล้วก็ balance เอาให้แบบ เต็ม string นะครับผมก็คือวิ่งได้ทั้งเกมไม่มีเหนื่อยนะครับมาดินี่ กองหลังแนะนำว่าให้หากองหลังที่มี speed ความเร็วจะได้ตามกองหน้าคู่แข่งทันนะภาคนี้นะครับ นี่ เห็นไหมนะครับ speed ก็ประมาณนี้ 94 แล้วก็ 89 นะครับ speed ต้นโอเค ก็จะเน้นประมาณนี้เนาะ ส่วนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวก็เช่นกันนะครับผม เซนเตอร์แบ็ก2ตัว เน้นลูกกลางอากาศ 90 นะครับเกมรับประมาณนี้ speed นะครับ 98 92 นะทุกคน เน้นให้เยอะนะครับสำหรับ speed อันนี้ต้องตามให้ทันนะครับผม แล้วก็ Kicking Power Physical Contact balance ร่างกาย Stamina ประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถไปปรับทีมได้นะครับผมไปปรับทีมตาม ตัวเองได้นะครับสไตล์ตัวเองอาจจะไม่ได้แบบตามนี้เป๊ะๆก็ได้ก็ปรับให้มันถูกใจตัวเองนิดๆนะครับแต่ละค่าพลังเราใช้ค่าพลังตรงไหนเนาะนะครับอย่างนี้อาราโคก็ โมงนะครับผม การเข้าปะทะไม่ต้องเยอะก็ได้ครับขอแค่ถ้าเราถึงตัวทันมันก็จะสามารถสกัดได้นะครับอันนี้ speed ต้นแล้วก็ speed ระยะยาวเท่ากันเลย9898นะครับผม กองหลังมี speed ต้นขนาดนี้โอ้โหเรียกได้ว่าหายากนะถ้าไม่ใช่อาราโคล่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น kicking power ครับ jumping นะครับ92แล้วก็ stamina 101นะครับ balance ร่างกายน้อยไปนิดนึงนะครับผมสำหรับอาราโค77นะครับผมแต่ physical contact ก็87นะโอเค ประตูจำเป็นต้องอัพไหมถ้าอัพก็อัพตามนี้ได้นะครับผมสำหรับประตูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ประตูก็จะอัพแบบนี้5 12 11 3นะทุกคนอันนี้จะเน้นในเรื่องของการปัดบอลนะครับเซฟบอลนะ ดูค่าพลังนะครับ เนี่ยนะครับ100นะครับสำหรับ GK Awareness นะครับผมCrashing ก็ ประมาณนี้นะครับผม86นะครับผม การปัดบอลนะครับผม95นะครับผม แล้วก็ปฏิกิริยา91นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ97นะครับ jumping 90อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผม AI แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับประตูเลือกใช้ตัวที่เรามั่นใจแล้วกันนะครับบางทีก็เซฟได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมสำหรับชไมเคิลล่างนี้ก็ หลังๆมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop อยู่เหมือนกันนะ <laughs> บางทีที่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นคลิป EP แรกแล้วกันนะครับผมตั้งค่าแล้วก็ปรับค่าพลังนักเตะใหม่โมเครื่องใหม่แล้วกันนะครับผมเอาประมาณนี้นะทุกคน ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะผม โมเครื่องประมาณไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับยังก็มาเจอกันใหม่ใน EP ที่2นะครับผมเดี๋ยวจะพาเล่นแล้วก็ตั้งค่าในส่วนของการตั้งค่าไส้ในตัวเกมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าภาค 2026 คลิปแรกนะครับผมโอเคก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์สัก100ไลค์ละกันนี่ผมขอสัก100ไลค์ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับตอนนี้ไปแล้วครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม